เจ็ดสาเหตุที่ทำให้รักแร้ของเราดำได้โดยไม่รู้ตัวข้อที่หนึ่งครับการเสียดสีครับการเสียดสีก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบแรกนะครับเกิดกับคนที่มีน้ำหนักตัวมากนะครับว่าเมื่อน้ำหนักตัวมากนะครับผิวหนังจะมีช่องว่างที่น้อยลงเมื่อน้อยลงนะครับก็จะเกิดการเสียดสีได้ง่ายครับเวลาที่เราเคลื่อนไหวตัวอย่างที่สองนะครับถ้าหากใส่เสื้อผ้ารัดรูปครับอันนี้เป็นการเสียดสีระหว่างผิวหนังกับเสื้อผ้าครับถ้าหากใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปนะครับการเสียดสีก็จะมากและเกิดรอยดำเกิดขึ้นนั่นเองครับข้อที่สองครับการจัดขนครับการจัดขนไม่ว่าจะเป็นการโกนหรือการถอน ถ้าหากเราทำบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาคือเกิดการระคายเคืองใต้ผิวหนังรวมถึงเกิดการอักเสบเกิดขึ้น และเมื่อเกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดรอยดำเกิดขึ้นที่ใต้วงแขนครับ ข้อที่สามครับ การสะสมเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วครับ อันนี้นะครับหลายคนอาจจะละเลยนะครับ เวลาที่เราอาบน้ำนะครับ ไม่มีการขัดถูทำความสะอาดนะครับ ก็จะทำให้เกิดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของบริเวณใต้รักแร้นะครับสะสมไว้ และเป็นที่มาคือเกิดการรอยคล้ำและรอยดำใต้วงแขนได้ครับ ที่สี่การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับ ก็มักจะเป็นกับหญิงตั้งครรภ์นะครับ การที่ฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จึงทำให้ผิวบริเวณใต้รักแร้มีการดำคล้ำได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่ห้านะครับ เกิดจากการใช้ผลิตภัณฑ์กลิ่นกายครับ อันนี้ก็เกิดจากการที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ไม่ดีครับ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ หรือว่าน้ำหอมมีส่วนผสมครับทำให้เกิดการแพ้ระคายเคือง เกิดการกัดที่ผิวใต้รักแร้ครับทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นได้ง่ายครับ ข้อที่หกครับ โรคประจำตัวครับ เช่นโรคเบาหวาน โรคเกี่ยวกับฮอร์โมนครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวหนังใต้วงแขนคล้ำขึ้นครับ ข้อที่เจ็ดครับ ยาบางชนิด ยกตัวอย่างเช่น ยาคุมกำเนิดครับ อินซูลินครับ เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ผิวหนังใต้วงแขนคล้ำขึ้นนั่นเองครับ